หนูส่งข้อความไปหาแฟนเนี่ยนะครับแต่เขาไม่อ่านเลยค่ะจะต้องทำยังไงดีคะ สาเหตุเพราะหนึ่งครับเขาหมดรักคุณครับคนคนหนึ่งไม่อ่านข้อความหรือตอบช้าตอบสั้นหรือออนอยู่ครับแต่ไม่ตอบไม่ใช่เขาไม่เห็นเขาเห็นครับ แต่เขาแค่ไม่ตอบ สามครับสิ่งที่คาดการคือเขาอาจมีคนคุยใหม่ครับหรือกำลังสนใจใครบางคนครับสี่ครับคือจริงๆเรื่องนี้มันเป็นสัญญาณที่บอกแล้วว่าเขากำลังจะเลิกกับคุณไม่ช้าไม่เร็วสถานการณ์เหล่านั้นจะมาถึงคือวันที่อีกฝ่ายขอเลิกจากคุณ หรือบางเคสก็จะมีลักษณะนี้นะครับเช่นจากช่วงแรกๆก็อ่านบ้างตอบบ้างแต่ช่วงหลังไม่ตอบเลยไม่ตอบไม่พอมันหายไปเลยหายแบบไม่มีเหตุผลหายแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่ได้บอกว่าเอ๊ะไม่ชอบตรงไหนไม่ไม่สบายใจตรงไหนไม่พูดครับแต่หายไปเลย สิ่งนี้เกิดจากอีกฝ่ายต้องการเลิก กับคุณครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรครับถ้าทักใครแล้วเขาไม่ตอบคุณหนึ่งครับคุณต้องหยุดทัก หยุดเลยครับนะครับและหยุดยาวด้วยครับถ้าคุณยังทักทุกอย่างจะยิ่งแย่ครับเพราะถ้ายิ่งดิ้นยิ่งมัดยิ่งดิ้นยิ่งแก้ยากเรื่องนี้สองครับถ้าเขาตอบกลับจงอ่านแต่ไม่ตอบครับสามครับเลิกจับผิดได้แล้วครับ จี พี เอส การติดตามว่าเขาไปที่ไหนไปยังไงไปกับรถอะไร ไปแวะตรงไหนบ้าง เลิกครับสี่ครับเลิกทำให้อีกฝ่าย อึดอัดครับฉันไม่ดีตรงไหน ฉันไม่ดียังไงที่ผ่านมาฉันมันแย่มากนักเหรอที่ผ่านมาเนี่ยฉันไม่มีความดีอะไรเลยเหรอมันทำให้อีกฝ่ายอึดอัดคุณมีคนใหม่หรือเปล่าถ้ามีก็บอกกันตรงๆฉันจะได้ไม่ต้องรอแบบนี้ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นคนโง่สักเท่าไหร่หรอกนะเลิกทำให้อีกฝ่ายอึดอัด ห้าครับ จงใช้เวลา กลับมาโฟกัสตัวเองครับ ถ้าคุณมีเวลาวันนี้หนึ่งชั่วโมงให้ใช้เวลานั้นในการนั่งตะไบเล็บให้ใช้เวลานั้นในการทำสปาให้ใช้เวลานั้นในการทำทรีทเมนต์ให้ใช้เวลานั้นในการย้อมผมให้ใช้เวลานั้นในการทาสีเล็บแต่อย่าใช้เวลานั้นในการไปส่องไปดูไปสืบไปเสาะ เพราะอะไรครับถ้าคุณอยากได้ผีเสื้ออย่าวิ่งไล่ตามผีเสื้อแต่จงสร้างสวนดอกไม้ให้ผีเสื้อ มันขยับเข้ามา ถ้าคุณอยากให้ม้ามันกินน้ำอย่าพยายามกดหัวม้าครับแต่จงทำให้ม้ามันหิวน้ำวันนี้คนส่วนใหญ่พยายามวิ่งไล่ตามผีเสื้อ ถ้าไล่ตามก็ต้องไล่ตามทั้งชีวิตถ้าง้อก็ต้องง้อทั้งชีวิตถ้าตื้อก็ต้องตื้อทั้งชีวิตฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณต้องกลับมาสร้างสวนดอกไม้ครับ หกครับคุณจะต้องกลับมาโชว์ความก้าวหน้าครับของตัวเองครับการที่ชีวิตของคุณหยุดนิ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คนหมดรักคุณรู้หรือเปล่า ถ้าชีวิตของคุณมันหยุดนิ่งแต่งตัวแบบเดิมๆเสื้อผ้าแบบเดิมๆคำถามแบบเดิมๆคำพูดแบบเดิมๆบางทีอาจจะพูดดีก็ได้เหนื่อยไหมคะแต่วันพรุ่งนี้ก็ถามเหนื่อยไหมคะ มะรืนนี้ก็ถามเหนื่อยไหมคะ พูดอย่างกับ เอ ไอ นะครับไม่เปลี่ยนเลยนะครับบทสนทนา สิ่งนี้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นภาระ นะครับนี่การศึกษาพบว่าถ้าชีวิตของคุณหยุดนิ่งอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเป็นภาระ มันจะไม่อินกับคุณครับแต่ถ้าคุณโชว์ความก้าวหน้าในชีวิตตลอดเวลาวันนี้ใส่ทรงนี้วันนี้ปรับแบบนี้นะครับวันนี้มีสีเล็บแบบนี้วันนี้ทรงผมแบบใหม่ เขาก็จะเริ่มสนใจคุณมากขึ้นครับคือคนมันหมดรักขออย่างเดียวอย่าไปทำตัวงี่เง่าอย่าไปทำตัวน่าเบื่อ สมมุตินะครับวันนี้เราดูหนังเรื่องหนึ่ง รู้หมดแล้วครับทั้งเรื่องเนื้อหาเป็นยังไงพระเอกเป็นยังไงตอนจบนางเอกเป็นยังไงตอนจบคุณดูมาสิบรอบเบื่อหรือยังเบื่อแล้วครับแต่ถ้าครูคมเป็นผู้กำกับอยากให้ลูกค้าดูหนังครูคมอีกครูคมต้องทำไง ฉายซ้ำๆหรือครูคมจะต้องออกภาคสองครับ ครูคมต้องทำไงครับ ต้องออกภาคสอง อย่าทำชีวิตของตัวเองให้หยุดนิ่งจงโชว์ว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีภาคต่อไปอยู่ตลอดเวลาฉันไม่ได้มาจมปลักอยู่กับคุณตลอดทั้งชีวิตฉันไม่ได้เออไม่มีตัวเลือกเลยในชีวิตนี้ฉันไม่ได้มาอยู่กับคุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่คุณจงโชว์ภาคต่อไปของคุณบ้างได้ไหมว่าใน step ต่อไปคุณกำลังจะดีขึ้นยังไงคุณจะสดใสยังไงคุณจะยิ้มได้ยังไงหัวเราะเริงร่าได้ยังไง คุณเชื่อไหมครับเคสบางเคสที่เจอลักษณะแบบนี้แฟนเริ่มเบื่อพวกนี้ คือทุกวันใช้ชีวิตประจำวันแฟนก็เริ่มนอนหันหลังให้แฟนเริ่มที่จะไม่มีอะไรด้วยครูคมแค่ให้เขาไปปรับแค่นี้จากพฤติกรรมคือการมีแต่ toxic วันนี้ครับเรายื่นแก้วน้ำให้เขาเนี่ยเขารับแก้วน้ำมาเนี่ยคุณลองดึงกลับมาหน่อยได้ไหม นะครับลองไม่ปล่อยมือได้ไหมนะครับถือแข็งหน่อยได้ไหม ทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าเฮ้ยนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยนะอย่ามาท้าทายอำนาจ ยิ้มยิ้มขำๆหน่อยได้ไหมครับสิ่งนี้มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกตื่นเต้นมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเฮ้ยคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคุณก็เป็นคนที่ขี้เล่นเป็นคนที่รีแลกซ์ได้เช่นเดียวกันปรากฏว่าหลายๆคนเอาพอลองปรับเทคนิคแบบนี้แฟนสนใจมากขึ้น บางคนพูดแต่ฉันบอกแล้วฉันว่าแล้วฉันเตือนแล้วทำไมไม่ฟังวันนี้ลองปรับดูบ้างครับเช่นบางคนอาจจะบอกว่าอีกฝ่ายจะบอกว่าเออเดี๋ยวเย็นนี้จะกลับไม่ตรงเวลานะครับคุณอาจจะพูดแย่ขำๆว่าเอ้ยจะทำได้เหรอนะครับต่างๆพวกนี้ครับแต่เป็นการในมุมที่รีแลกซ์ ขำๆสิ่งนี้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกครับว่าเออความสัมพันธ์มันกระชุ่มกระชวยมากขึ้นคุณไม่ได้ทำตัวน่าเบื่อแต่ถ้าวันนี้เขาเบื่อคุณอยู่แล้วแล้วเรายังไปทำตัวน่าเบื่อ สุดท้ายความสัมพันธ์มันไม่มีเลยครับความสัมพันธ์ไหนที่ทำตัวน่าเบื่อแล้วเขายิ่งรักมีแต่ทำตัวน่าเบื่อแล้วเขายิ่งมองไม่เห็นคุณค่าของเราครับเรื่องนี้จะต้องไปทวนในคอร์สสั่งรักครับ กับคอร์สเปลี่ยนหมดใจ ให้ยิ่งรักครับ